เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราเรียกว่า Hope for the Best คือเราหวังแหละว่าฝันเราเนี่ยมันใหญ่ แต่ว่าในเชิงการเงินเนี่ยเราต้อง prepare for the worst ใช่ไหมครับว่าถ้ามันเกิด
For the worst ถูกค่ะใช่
scenario บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องป้องกันแก้ไขได้ การที่คุณไม่มีความรู้ทางการเงินเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ เพราะพี่แต้วใช้คำว่ามันเป็นทักษะ ทักษะแปลว่าคุณเรียนรู้ได้
ถูก
คุณอยากรู้เพียงพอหรือยัง สามปีแรกของการทำธุรกิจผมเนี่ยผมไม่เคยให้เงินเดือนตัวเองเลย ต้องเรียนตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ยทุนจดทะเบียนบริษัทเนี่ยสามแสนแล้วพนักงานคนแรกของเราเนี่ยเราจ้างด้วยเงินเดือน สองหมื่น เราคิดสั้นๆเลยว่า สองหมื่น สองแสนหนึ่ง คือเราอยู่ได้
สิบเดือน
สิบเดือน
แน่นอน
เพราะฉะนั้นงานแรกของเรายังเราเก็บเข้ามาให้ได้เนี่ยแสนหนึ่งเราก็ต่ออายุ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของ SME ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้พนักงานอยู่ได้ธุรกิจอยู่ได้ ผมจะอยู่ได้เนี่ยผมก็ต้องไปหางานเสริม ผมได้เงินเดือนเดือนหนึ่งประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันมีเงินหมุนให้ตัวเองรอด
ทำไมตอนนั้นไม่ถอดใจ
ถ้าเราถอดใจเราก็ไม่ควรจะเริ่มต้นทำบริษัทตั้งแต่ต้น แต่ปัญหามันมาเกิดกับตัวเราเองก็คือทำยังไงให้ธุรกิจมันรอด ซึ่งผมทำให้มันรอดได้จริงๆ แต่มันไม่รุ่ง เพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราอะควรจะเอาเวลาไปโฟกัสให้ธุรกิจมันรุ่ง ทันทีที่เราตัดแล้วเราโฟกัส เราเริ่มรู้แล้วว่าตรงไหนทำแล้วกำไรเยอะ ตรงไหนทำแล้วกำไรน้อย เอาแรงและความสามารถไปใส่ตรงที่ทำและกำไรเยอะแล้วรอด
สวัสดีค่ะ SME Decode นะคะ รายการใหม่ของช่อง Jila Library ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SME Decode ค่ะนะคะ คุณมิ้นค่ะ เสียงตอบรับโอเค แต่อย่าพูดแบบนี้ เพราะว่าแลดูชื่อชุดเหมือนเดิม ไม่งั้นเดี๋ยวจะแลดูอนุมานเกินไป คราวที่แล้วเนี่ยคุณมิ้นพูด เอ่อ หลายประโยค เราก็เลยจะขออนุญาตต่อเนื่องมาใน อี พี ที่สามนี้ ครั้งแรกเราพูดกันว่าธุรกิจ SME อ่ะ ตอนแรกเนี่ยมันมีเหมือนแบบมัน มันแลดูดี เราทำออกมาแล้วก็เริ่มมีคนซื้อมันแลดูดี แล้ว at end มันก็เกิดปัญหาที่ เอ่อ เหมือนที่คุณชนิดชาญชัยนรงค์ ขออนุญาตขายของอีกแล้วนะคะ อีกตอนหนึ่งนะคะ ของหนังสือเล่มโปรดของเรานะคะ คุณชนิดท่านอดีต เอ่อ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ พูดเรื่องหนังสือชื่อ Crossing the Chasm ก็คือก้าวข้ามหุบเหวอ่ะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวธุรกิจว่านั่นจะมีหุบเหวหนึ่งนะคะ ระหว่างพวก เอ่อ ลูกค้าที่เป็น early adopter อารมณ์ประมาณว่ายินดีลองของใหม่อะ แต่ประชากรส่วนใหญ่หาใช่คนยินดีลองของใหม่ไม่ เหมือนเราซื้อของเมื่อไหร่คะพี่น้อง
อืม
ดูรีวิว
ครับ ใช่
จริงไหม ถ้าเกิดรีวิวไม่มี หรือร้านนี้ไม่ได้แนะนำ ไม่มีดาว ไม่มีอะไรเลย เราก็จะไปหาไอ้ที่มันมี
ร้านใหม่ใช่ครับ
ไอ้ที่มันมีดาว ไอ้ที่มันมีรีวิวน่ะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ซึ่งเป็นบุคคลหรือผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ต้องเรียกว่าเป็น majority นะคะ ที่จะทำให้เราอะอยู่รอดปลอดภัยได้ ไอ้หุบเหวตรงเนี้ยข้ามไม่ได้ แตรวตุย แต่ถ้าเกิดว่าข้ามได้มีโอกาสต่อ แต่มันมีอันหนึ่งคุณมิ้น ก็คือพี่ๆน้องๆ SME ก็อาจจะตุยด้วยเหตุไม่สามารถข้ามหุบเหวนี้ได้ หรือสายป่านไม่ยาวพอ
อืม
คราวก่อนคุณมิ้นบอกว่า เอ่อ เงินไม่พอ
ครับ
เงินทุนหมุนเวียนไม่พอ คุณมิ้นเคยเจอเหตุการณ์แบบ เอ่อ อาจจะไม่ได้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบจาก SME ที่คุณมิ้นเคยเป็น mentor ให้ เอ่อ ตายจากธุรกิจไปด้วยเหตุเงินขาดเนี่ย
เอาของตัวเองเหรอครับพี่พี่แต้วยังใช้คำว่าเกือบตายแต่ไม่ตายนะครับสามปีแรกของการทำธุรกิจผมเนี่ยผมไม่เคยให้เงินเดือนตัวเองเลยนะครับ
อืม อยู่ยังไงอะ
เพราะว่าไม่มีเงิน
อยู่ยังไง
นะครับ คือต้องเรียนตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ยทุนจดทะเบียนบริษัทเนี่ยสามแสนนะครับเอาเงินทั้งชีวิตที่มีเนี่ยไปใส่ประมาณ สองแสนหนึ่ง
ตอนนั้นเป็น photo stock ป่ะ
ตอนนั้นเป็น photo stock ฮะตอนตั้งบริษัทเลย
อืม
แล้วพนักงานคนแรกของเราเนี่ยเราจ้างด้วยเงินเดือน สองหมื่น เราคิดสั้นๆเลยว่า สองหมื่น สองแสนหนึ่ง คือเราอยู่ได้
สิบเดือน
สิบเดือน
แน่นอน
เพราะฉะนั้นงานแรกของเรายังเราเก็บเข้ามาให้ได้เนี่ยแสนหนึ่งเราก็ต่ออายุ
ถูกเกินปีชัวร์
แล้วพอ พอครบสิบสามเดือนผมก็ให้โบนัสพนักงานหนึ่งเดือนเพราะกลัวเขาไม่อยู่แต่เงินตัวเองเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นวิธีการคิดของ SME ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้พนักงานอยู่ได้ธุรกิจอยู่ได้ผมจะอยู่ได้เนี่ยผมก็ต้องไปหางานเสริมอย่างที่บอกว่าไปเป็นอาจารย์สอนมกรุงเทพสอนถ่ายภาพทำยังไงก็ได้ผมได้เงินเดือนเดือนหนึ่งประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันมีเงินหมุนให้ตัวเองรอด
ทำไมตอนนั้นไม่ถอดใจ
ถ้าเราถอดใจเราก็ไม่ควรจะเริ่มต้นทำบริษัทตั้งแต่ต้น
อา เป็นคำพูดที่คมมากๆอาถ้าคิดจะทำบริษัท
ถ้าคิดจะทำบริษัทนะฮะ เพราะบริษัทเนี่ยเปิดง่ายปิดยากนะครับ
อืม
พี่แต้วปิดบริษัทอีกสองปีอาจจะต้องเคลียร์ระบบให้มันเรียบร้อยแต่ปัญหามันมาเกิดกับตัวเราเองก็คือทำยังไงให้ธุรกิจมันรอดซึ่งผมทำให้มันรอดได้จริงๆแต่มันไม่รุ่งเพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราอ่ะควรจะเอาเวลาไปโฟกัสให้ธุรกิจมันรุ่งคือเราอ่ะไปเป็นเจ้าของที่ลงไปทำงานไม่มีแม้กระทั่งวางแผนธุรกิจเติบโตไม่มีเลยนะเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนหนึ่งในพนักงานของบริษัทที่ไม่มีเงินเดือนและไม่ได้กู้ด้วยงั้นได้เงินมาก็หมุนเงินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจุดเปลี่ยนมันก็คือว่างั้นเราจะเลิกทำสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่รุ่งตอนนั้นคือทำร้านกาแฟบริษัทสอนถ่ายรูปทำสามอย่างร้านกาแฟไม่รุ่งตัดทิ้งก่อนเพราะเราไม่เคยรู้ตัวเลยครับว่ามันกินพลังงานสมองเราไปเยอะมากทำงานอยู่คิดกลยุทธ์พนักงานบอกพี่น้ำแข็งหมด <laughs> พี่ลูกค้ามันมีปัญหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเราก็เลยบอกว่างั้นเราตัดทันทีที่เราตัดแล้วเราโฟกัสเราเริ่มรู้แล้วว่าตรงไหนทำแล้วกำไรเยอะตรงไหนทำแล้วกำไรน้อยเอาแรงและความสามารถไปใส่ตรงที่ทำและกำไรเยอะแล้วรอด พอเราเริ่มเก็บเงินได้เริ่มหมุนเงินได้ครับ จุดที่มันมารุ่งก็คือจุดที่เราพลิกชีวิตว่างั้นอะไรที่เราทำแล้วมันไม่กำไรในธุรกิจนะ เราตัดออก เช่นตอนนั้นผมทำ Multimedia Presentation ได้ดี แต่ไม่กำไร เพราะว่ามันปิดงานยาก ก็เลยขยายมาทำเว็บไซต์ กำไรเยอะ ปิดงานง่าย แล้วก็ขยายมาซื้อโฆษณากำไรมากขึ้น ปิดงานง่ายขึ้น ค่อยๆเรียนรู้ระหว่างที่เรากำลังทำงานไปเรื่อยๆพี่แต้ว อันนี้เป็นธุรกิจเล็กๆนะตอนที่ทำ
อืม อืม
ครั้งอีกครั้งหนึ่งที่เจอหนักมากๆคือตอนโควิดนะไม่ใช่ธุรกิจทำไม่ได้ฮะแต่ลูกค้าไม่ยอมจ่ายพร้อมกัน
โอ้โฮ
ประมาณ สิบห้า ล้าน คือทันทีที่ล็อกดาวน์ครับ ลูกค้าสั่ง freeze การจ่ายเงิน ซึ่งความเสี่ยงของธุรกิจตอนนั้นที่ผมทำเป็นเป็นเอเจนซี่โฆษณา สำรองจ่ายค่าโฆษณา Facebook Google ไปสิบ
ไปแล้ว
ล้าน
Oh my god
ลูกค้าดึงเราน่าจะ ห้า เจ้า ความเจ็บปวดในตอนนั้นก็คือต้องหาทางหมุนยังไงก็ได้ที่เครดิตของ Facebook กับ Google เรายังต้องดีอยู่
อืม
แต่ความเจ็บปวดที่สุดนะครับ คือมีหนึ่งในเจ้านั้น ซึ่งเป็นบริษัทมหาชน เราซื้อโฆษณาไปประมาณ ห้า ล้าน
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราซื้อไปแล้ว
เขารู้เพราะว่าเขาขายอสังหาได้ด้วย เม็ดเงินที่โฆษณาที่ผมลงเนี่ยเขาได้
อา
แต่ที่เจ็บปวดจนถึงวันนี้เลยนะ คือผมเก็บเงินไม่ได้
จนวันนี้มันยังไม่จ่าย
ห้า ล้านบาทเขายื่นฟื้นฟูกิจการไปแล้วฮะ
อ๋อ
ซึ่งปีแรกเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่เหมือนธรรมะคือผมคิดจองล้างจองผลาญ และผมก็รู้สึกว่าผมโกรธกับสิ่งที่ผมควบคุมไม่ได้ ผมไปจ้างทนาย ทนายคิดค่าฟ้องตอนต้นอีก ห้าแสน ผมก็เลยเหมือนกับตัดเจ้ากรรมนายเวร คืออารมณ์เหมือนปฏิบัติธรรมทางอ้อมก็ว่า
เอ๊ ลูกค้าเดียวกับพี่เปล่าเนี่ย <chuckles>
ผมจะไม่สนใจเขาแล้ว ผมจะเอาสมองไปคิดเรื่องอื่น เพราะทุกครั้งที่ผมหันมาสนใจเขามันเหมือนกับเหมือนขับรถแล้วมองแต่กระจกหลังฮะ เราจะไม่กล้าเหยียบคันเร่ง ทันทีที่เราตัดและใช้คำว่ารอดนะครับ รอด พอรอดปุ๊บเนี่ยเราบอกพนักงานทุกคนว่าไม่ต้องสนใจ ไม่มีใครผิด คือน้องที่ขายงานลูกค้าอะไรเนี้ยก็จะรู้สึกว่า
เขาผิด
หนูสร้างภาระให้กับบริษัท
เออใช่ ๆ
ไม่มีใครผิด มันคือธรรมชาติ มันธรรมชาติ ไม่ใช่ของธุรกิจด้วย มันคือธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แต่เราจะไม่ดับไป ผมคิดว่าอันเนี้ยพี่แต้วจะช่วยพวกเราได้ เพราะว่าในวันนั้นเนี่ย ผมไม่มีความรู้เรื่องการเงิน
ค่ะ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมสามารถไปทำ Factory หมุนเงินกับธนาคาร ไม่มีความรู้เลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการเดียวโง่ๆตอนนั้นก็คือ คิดว่าสุดท้ายถ้าสิ้นคิดเนี่ย จะเอาบ้านไปจำนอง หรือว่าเอาบัตรเครดิตไปกด โดยที่ไม่มีความรู้คิดแค่ว่ามันต้องรอด
ถ้าไม่เช่น ถ้า ถ้า ถ้าไม่ให้ทางสุดท้ายจริง ๆ อย่ากดบัตรเครดิตพี่น้อง ห้ามกดบัตรเครดิตนะคะพี่น้อง เพราะว่าดอกเบี้ยพี่น้องอะท่วมหัวท่วมหู ไม่ได้จริง
มันอาจจะกลายไปเป็นลิงลิงแกะแห
ๆ
คือแทนที่จะแกะออกมันอาจจะพันตัวหนักขึ้นนะฮะ
ใช่ ถึงฆาตเลยนะ บอกเลย แล้วก็ไอ้หมุนเงินจากบัตรหนี้ไปแปะบัตรโน่นไปแปะบัตรโน้นคุณยม
อย่าทำ อา
ลอมล้มละลายดีกว่า
อย่าทำ
เออ anyway
ปรึกษาพี่แต้วเลยครับว่าสถานการณ์แบบผมถ้าเป็น SME คนหนึ่งมาถามพี่แต้วว่าพี่แต้วขาหนูเก็บเงินเจ้าหนี้ไม่ได้ มันมีช่องทางการเงินทางไหนบ้างครับพี่
ในการตอบคำถามว่าพี่แต้วครับ แล้วเราจะจัดหาเงินยังไงพี่แต้วอยากจะบอกว่าไปตอนแรกก่อนเลยว่าเราต้องรู้จัก
อืม
properly manage และเข้าใจธุรกิจของเรา ปัญหาที่ทำให้ธุรกิจเจ๊ง แล้วก็ SME เจ๊งเนี่ยคือหลายๆคนบอกพี่ว่ายิ่งขายยิ่งขาดทุน
อืม
เพราะอะไร มันมีจุดจุดหนึ่งค่ะ ก็คือขาดเงินทุนหมุนเวียน แล้วเงินทุนหมุนเวียนคืออะไรพี่แต้ว เงินทุนหมุนเวียนคืออย่างนี้เหมือนอย่างที่คุณมิ้นเกือบจะตายก็คือขาดเงินทุนหมุนเวียนนี่แหละค่ะ
เขาเรียกขายดีจนเจ๊ง คือแบบนี้
ขายดีจนเจ๊ง ใช่ ขายดีจนเจ๊ง ทำไมอ่ะ ขายดีจนเจ๊งได้ยังไงอ่ะ เป็นเพราะว่าลูกหนี้การค้าระยะเวลาที่เราเก็บตังค์จากลูกลูกหนี้เนี่ย มันไม่ประสัมพันธ์กันพอดีกับสิ่งที่เราต้องจ่ายกับเจ้าหนี้
แปลว่าเราจ่ายก่อน รับทีหลัง
Facebook ไง
อา ผมจ่ายก่อน
เออ
รับทีหลังไม่พอ ยื่น ยืดไปอีก จากหลังปุ๊บยืดไปอีก
ถูก
สาม เดือน
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณการเงินของคุณมิ้นที่จะเข้ามาในธุรกิจคุณมิ้นมันก็เพี้ยนไง
ตายเลย
คุณต้อง factor in เรื่องของระยะเวลาการเก็บหนี้และการการจ่ายเจ้าหนี้การค้าด้วย เงินเดือนลูกน้อง delay ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับพี่ซีเรียสเลย
อ่าแล้ว อ่า Facebook เออเนี่ยแล้วอย่างเวลาที่เราไปซื้อ Facebook ประดุจดั่งเป็นซัพพลายเออร์คุณมิ้นถูกไหม
โอ้โฮ ดีเลย์ไม่ได้เลยครับพี่ซีเรียสมาก
ใช่สมมุติว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเราเป็น SME เจ้าไม่ได้ใหญ่ เราไปสั่งของผลิตจากเมืองจีนหรือว่าจากที่ไหนเขาก็จะบอกว่าอ่ะโอนเงินมาก่อน
จ่ายก่อนเลย Pre-order
โอนเงินมาก่อนใช่ไหมคะขาหนึ่งโอนเงินมาก่อน แต่ไอ้ลูกหนี้การค้าสมมุติว่าถ้าเราขายผ่านช่องทางพวก Modern Trade
ครับ
คุณมิ้นคิดว่าเขาจะ
โอ้โฮหกสิบวัน เก้าสิบ วันนะพี่
ใช่ แล้วคุณมิ้นก็ไม่ได้ทำประมาณการมาก่อนเลย พี่ขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องตัวอย่างนี้ สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่อยากจะผลิตไมค์อันนี้ เป็นไมค์ เอ ไอ
ครับ
มันเกิดเสียงพี่พูดขึ้นได้เองโดยที่แค่พี่คิดมันก็พูดแล้วอ่ะสมมุตินะสมมุติมันอาจจะเว่อร์ๆแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะจะเกิดขึ้นด้วยนะแล้วพี่ก็ไปติดต่อเมืองจีนว่าพี่รู้ว่าเมืองจีนเนี่ยบริษัทเนี้ยมันมีชิปไมโครโฟน
อืม
เอ ไอ พี่ก็ไปติดต่อเมืองจีน เมืองจีนก็จะบอกพี่ว่าอ่าเอ่อคุณแต้วคุณแต้วลูกค้ารายใหม่เราไม่รู้จักกันโอนเงินมาก่อนไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยของก็ไม่มานะ
ไม่ผลิตนะ
อ่าสมมุติว่าคุณแต้วก็โอนตังไปตรุมพอเสร็จปั๊บเมืองจีนก็ผลิต
ครับ
ล่องจากผลิตใช้เวลาผลิตสมมุติว่าออเดอร์เราเนี่ยออเดอร์เล็กกว่าจะผลิตหนึ่งเดือน
ครับ สามสิบวัน
ล่องใช่ค่ะกว่าจะส่งมาอีกประมาณสักสองอาทิตย์เข้าโรงงานเราเราใช้เวลาผลิตอีกหกอาทิตย์เป็นประมาณสามเดือนแล้ว
ส่งมา ครับ
นะคะสามเดือนแล้วแล้วก็เสร็จปุ๊บพี่ก็เอาไมโครโฟนเนี้ยไปติดต่อ Modern Trade
วางขาย
ใช่ไปฝากขาย Modern Trade เขาก็บอกว่าโอเครับปรากฏว่ากว่าจะขายได้ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเป็นสี่เดือน
ครับ
ขายของได้เสร็จปุ๊บ Modern Trade บอกว่าคุณแต้ว คุณแต้วรายเล็กรายใหม่ของเราอะ เพราะฉะนั้น period ที่เราจ่ายคุณแต้วเนี่ยขอสักสามเดือนได้ไหม
โอ้โฮ บวกไปอีก
เจ็ดเดือน ถามว่า
ล้มละลายแล้วครับพี่
<laughs> ยังสิ ถามว่าแล้วในเจ็ดเดือน อันนี้เรื่องจริงนะ ในเจ็ดเดือนนั้นจ่ายเงินเดือนลูกน้องไหม ระหว่างทางมีออเดอร์ล็อตสองไหม ระหว่างทางมีสต็อกที่เก็บไหม ระหว่างทางสารพันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เอาเงินจากไหน
นั่นสิครับพี่ แล้วเอาจากไหนได้ครับ
หนึ่งนะ หนึ่งก็คือก่อนจะทำอะไรใจเย็นๆ เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานก่อน ซึ่งขอย้ำว่าเรื่องของการเงินบัญชีอย่างน้อยควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานไว้ก่อน คุณไม่ต้องลงบัญชีเป๊ะๆเป็นก็ได้ ไม่เป็นไร แต่เรื่องของความเข้าใจเรื่องเงินทุนหมุนเวียนต้องมี เงินทุนหมุนเวียนอย่างนี้ค่ะ มันก็คือระยะเวลาที่เราเนี่ย เอ่อ เก็บหนี้ได้
ครับ
นะคะ แล้วก็สัมพันธ์กันกับในส่วนของระยะเวลาที่เราต้องไปจ่ายเจ้าหนี้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าระยะเวลาความห่างตรงเนี้ยมันห่างกันประมาณสัก สี่ห้า เดือน คุณก็ต้องมีเงินทุนรองรัง เอ่อ จำนวนที่มากกว่าเงินกว่า กว่าเดือนเหล่านั้น
ก็คือเดือนหนึ่งใช้เท่าไร คูณไปเลย ห้า เดือนเตรียมไว้เลย
ควรไปเลยห้าเดือน อ่า ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เวลาที่เราประมาณการยอดขาย อาจจะต้องประมาณการแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด ก็ต้องดูด้วยนะคะว่า ว่าธุรกิจที่เราทำอยู่นั้นเนี่ยธุรกิจอะไรนะคะ คราวนี้เรื่องของเรื่องต่อมา เรื่องของลูกหนี้การค้า พี่แต้ว
ครับ
หน้าตาก็ดูดี ทำไมมันเบี้ยวเราวะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จ่ายมาตลอด แล้วทำไมมันเบี้ยวล่ะ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นได้นะคะ ไม่ใช่คุณมิ้นคนเดียวนะ
แปลว่าใคร ๆ ก็เบี้ยวได้ อย่างเงี้ย
มันก็ มันก็ มันก็ไม่เชิงซะทีเดียว แต่ว่าเหตุการณ์พลิกผันมันเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่กับตัวเล็ก ตัวกลาง ตัวใหญ่ก็เกิดได้
ครับ
มันเกิดเหตุการณ์พลิกผันได้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถึงแม้เราจะคิดใหญ่ได้นะคะ แต่ว่าให้ play conservative ในเรื่องของการเงินไว้ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
แปลว่ามันเป็นความเสี่ยง อา จะทำธุรกิจคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยง
ใช่
นะ แต่ความเสี่ยงที่คุณยอมรับเนี่ย คำว่าสูงของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ถูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เต้าอยากจะบอกบอกว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมาตรฐานบัญชีนะคะ สมัยก่อนเนี่ยมาตรฐานบัญชีตอนสมัยเต้าเรียนเนี่ยเขาบอกว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยถ้าเกิดไม่จ่ายเกินเก้า เอ่อ สามสิบวัน
ตัด
หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน ปีนึงเนี่ยให้ค่อยๆตัดทิ้งตามระยะเวลา
แต่เราตัดไม่ลงครับพี่
ไม่ได้บัญชีสั่งตัดก็ต้องตัดเนาะ
แล้วมันเงินทั้งนั้นเลย
บัญชีสั่งตัดต้องตัด แต่มาตรฐานบัญชีใหม่พูดว่าให้ดูก่อนเลยว่าเครดิตลูกค้าคนนี้ทำ เค วาย ซี ก็คือ know your customer หรือว่า know your client พิจารณาก่อนเลยว่าไอ้ลูกค้าคนนี้มันมีโอกาสเบี้ยว
อืม
ไหม
ขายของก็ยากแล้วพี่ ยังต้องไปพิจารณาเขาอีกเหรอครับ?
ถูก เพราะว่าคุณขายของคุณต้องการอะไร
อยากได้เงินครับ
จ้า แล้วถ้าเกิดคุณไม่พิจารณาเขาอะโอกาสจะได้มีป่ะ เกิดถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันก็แบบยอบแยบอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนหรือคนใดที่เราเห็นงบการเงินบริษัทจดทะเบียนประเทศไทยนี่ก็ดีอย่างหนึ่งอะค่ะ บริษัทจดทะเบียนต้องออกงบการเงินรายไตรมาส
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอ่อเราก็จะพอสามารถเห็นได้ เต้ามี เต้าเป็นกรรมการบริษัทจดทะเบียนแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็เอา list ของเอ่อลูกค้าเขามา แล้วเราก็มานั่งคุยกันในในในคณะกรรมการว่าลูกค้ารายไหนที่เอ่อให้ระมัดระวังในการขาย ลูกค้าบางรายแต้วก็บอก ซี อี โอ ไปเลยว่าอย่าขายนะ พี่ได้ยินข่าวมาหรือพี่อ่านมา หรืออะไรก็แล้วแต่มาเนี่ย โอกาสในการได้ตังค์เนี่ยมันน้อยมาก แล้วเขาก็ยินดีที่จะค้าความ
อืม ก็คือฟ้องร้องไป
สมัยเนี้ย ใช่ บางคน ซี อี โอ บางคนหรือว่าบางธุรกิจยินดีที่จะค้าความ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้พิจารณาลูกค้าหรือลูกหนี้หรือเอ่อคู่ค้าของท่านให้ดีๆ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยมันมีสื่อโซเชียลต่างๆที่ท่านสามารถจะเช็ค
ครับ
หรือมาจ้างทางทางเอ่อ Real Smart นะคะทำ
ทาง Real Smart ได้ครับ
Social Listening ได้นะคะ ว่าเขามีเครดิตอย่างไร เขายอบแยบไปถึงขนาดไหนแล้ว มันมีข่าวว่าคนเนี้ยเบี้ยวหนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเนี่ยจะยังไงเนี่ยก็ให้พิจารณาเราสามารถที่จะพอรู้ได้ ถ้าเกิดว่าเขาแลดูจะมีปัญหาแล้วเนี่ย แล้วยังไม่หยุดอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงเยอะ อาจจะตุยได้นะ
ขอ ขอเสริมพี่แต้วนิดหนึ่งฮะ อย่างพี่แต้วเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอยู่ในแวดวงอยู่ในบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมแชร์ของเคสผมเองนะครับ ตอนที่ผมเจอเนี่ย ผมไม่มีเพื่อนในวงการมากเท่าไหร่นะครับ ไม่มี connection จนกระทั่งคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ SME คือพอเรามาเริ่มปรับทุกข์ ผมทำเอเจนซี่ ผมก็นั่งกินข้าวกับเอเจนซี่ ผมก็เลยนั่งคุยกันเล่นๆว่า มีอสังหาเจ้าหนึ่งทำแบบเนี้ย เขาหันมาถามว่าเจ้าไหนพี่ ทีนี้พอมัน off record ในวงการเดียวกัน เริ่มเขียนละ พี่ชื่อนี้เปล่า ชื่อนี้ยัง ชื่อนี้พี่อย่าทำนะ แปลว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ย เจ้าของธุรกิจทุกคนนะ ควรจะออกนอกกรอบของตัวเอง ไปอยู่ในแวดวงสังคม ถ้าบอกว่าไม่มี connection ไม่มีหรอกครับ ถ้าวันๆคุณอยู่แต่ธุรกิจของคุณเอง แต่ถ้าคุณไปอยู่ในแวดวงสังคม ไปหอการค้าไปอะไรอย่างเงี้ย ผมไปคุยธนาคาร พูดชื่อลูกค้าเจ้านี้ปุ๊บ ธนาคารพูดขึ้นมาเลยว่า ทำงานกับเขาได้ยังไง เอ้า ก็ผมเป็น SME เขาเป็นมหาชน ผมเป็นมด เขาเป็นช้างอะพี่ มีอะไรมาถามพี่ก่อน นอก off record คนเขารู้กัน แต่ว่าผมไม่รู้ รวมถึงที่พี่แต้วบอกว่าเจ้าของ ผมก็เลยพูดชื่อเจ้าของ บอกผู้ใหญ่ทุกคน ผู้ใหญ่ทุกคนก็บอกว่าเจ้าของคนนี้ คอนเซปต์ก็คือไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ก็เลยตัดสินใจไม่ฟ้องไงฮะ เพราะคิดว่าค่าฟ้องก็ล่อไปอีก ห้าแสน นะครับ เงินซึ่งจ่ายไปแล้วด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนนะ ก็เคยโดน แล้วก็เออพูดถึงความเจ็บช้ำในปีนี้ดีกว่า แล้วก็ โคตรเจ็บช้ำเลย ก็คือขนาดว่าพูดแจ๋วแจ๋วปากแจ๋วอย่างนี้เนาะ โดนหลอกไหม โดน จริง ไอ้คนว่าจ้างเราเนี่ยว่าจ้างอย่างหนึ่งมันเอา report งานเราเนี่ยไปทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วตอนหลังเราก็โดนด่าว่าไปรับงานว่าจ้างจากอีบลจบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอันนี้ได้อย่างไรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้แย่ไง แต่ปรากฏว่าการเวลาต่อมาก็คือโดนหลอกค่ะ ปากแจ๋วก็โดนหลอกค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณโดนหลอกคุณมีเพื่อนค่ะ คุณอย่าได้อย่าได้ไปคิดอะไรมาก แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อจริงไหม เราก็เราก็ต้องเดินต่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ถามว่าอ้าวพี่แต้วแล้วอย่างนี้ที่พี่แต้วพูดว่าดู background ดูอดีตอ่ะมันมันมันควรต้องดูใช่ มันก็ต้องดูไง แต่ว่ามันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะไม่โดน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยตัวเราเองได้ตลอดก็คือว่าพยายามกระจายความเสี่ยงเท่าที่เราจะสามารถทำได้ อาจจะมีลูกค้าหรือมีซัพพลายเออร์ที่หลากหลายขึ้นเท่าที่เราจะสามารถทำได้ แล้วพึ่งพาตัวเองแล้วก็มีเงินเก็บนะคะ หรือว่าใช้เงินอย่างประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ใช้ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในตัวธุรกิจเราเท่าที่เราจะสามารถทำได้
Recap นิดหนึ่งครับพี่แต้วตอนก่อนหน้านี้เราพูดกันเรื่องของ mindset ว่า SME ก็ต้องมี growth mindset
ถูก
แต่ทีเนี้ยพอเราทำอย่างเงี้ยเราพอจะสรุปเป็นประโยคนี้ได้ไหมฮะว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราเรียกว่า Hope for the best คือเราหวังแหละว่าฝันเราเนี่ยมันใหญ่ แต่ว่าในเชิงการเงินเนี่ยเราต้อง prepare for the worst ใช่ไหมฮะว่าถ้ามันเกิด
For the worst ถูกค่ะใช่
scenario บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องป้องกันแก้ไขได้ กับอีกสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้พี่แต้วสอนมาแล้วก็เตือนสติผมก็คือว่าการที่คุณไม่มีความรู้ทางการเงินเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ เพราะพี่แต้วใช้คำว่ามันเป็นทักษะ ทักษะแปลว่าคุณเรียนรู้ได้
ถูก
คุณอยากรู้เพียงพอหรือยัง
อะ
ที่คุณจะไปเรียนรู้ใช่ไหมฮะ
เรื่องเนี้ยใช่เลย แต้วเนี่ยชอบพูดเรื่องนี้มาก คือชอบมีคนอ้างว่าแบบ โอ๊ย งง เรื่องการเงิน งงมาก ไม่ใช่เรื่องของฉัน ไม่เอา ฉันจะขายอย่างเดียว วอนตายค่ะ วอนตาย คือเอางี้ ทำงานไปเพื่ออะไร ถามคำ อยากได้เงินใช่ไหม ถ้าอยากได้เงินก็ต้องรู้จักว่ามันมายังไง แล้วมันไปยังไง แล้วมันเก็บ แล้วมันเป็นเท่าไหร่อะไรยังไง สักหน่อยไหม
ซึ่งพี่แต้วบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น
นะคะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าเราอยากจะรู้นะคะ เรื่อง เอ ไอ มันก็ยากเนาะแต่เราอยากรู้ไง
ครับ
แล้วเราก็ เราก็ต้องลอง แล้วเราก็ทำ ถ้า once ที่เรามี mindset ว่าการเงินคือเลือด การเงินคือออกซิเจน เราจะตุยไม่ตุยก็ยืนขึ้นอยู่กับการเงิน แล้วก็เงินที่เรามีนี่แหละนะคะ มันเป็นข้ออ้างไม่ได้เลยที่เราจะไม่รู้เรื่องการเงินค่ะ
แปลว่าพี่แต้วกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณเรียนมาหรือเรียนจบมาเนี่ยไม่ได้กำหนดสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นในอนาคต
ถูกต้องค่ะ
และการเป็นนักธุรกิจเนี่ยสิ่งสำคัญของความเป็นนักธุรกิจนอกจากใจสู้คือคุณต้องรู้เรื่องการเงิน
ใช่
อย่างน้อยที่สุดก็พื้นฐานไม่ต้องไปสอบไป certificate อะไรคุณดูแล้วคุณต้องไม่ได้ตกใจว่าทำไมทำแทบตายทำไมเงินในบัญชีหายหมดแล้วไม่ใช่ปล่อยทุกอย่างแล้วเราก็เซ็นเช็คให้พนักงานบัญชีอย่างเดียว
ก็เห็นไหมล่ะที่แบบว่าไว้ใจแล้วก็กลายไปไปโกงไปอะไรอย่างงี้
บางทีมันจะ นั่นแหละฮะนี่ก็ไม่ สุดท้ายหายหมดเลย
รู้จักกันมา ยี่สิบ ปี เอาไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้ที่ทำมาคืออะไร เออ ก็นะ แล้วแต่นะ ก็ ก็ไม่ได้เป็นการบังคับแต่ประการใดนะคะ รู้เขารู้เรา รู้ร้อย รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง กรุณารู้เราด้วยนะคะ
ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่พี่แต้วเล่านะครับ และเชื่อด้วยว่าการเงินมันคือหัวใจของธุรกิจ
ใช่
ถ้าคุณให้ความสำคัญกับมัน
อืม
คุณจะไม่ละเลยเรื่องนี้แน่นอน
แน่นอนมากนะคะ ก็จะดู เอ่อกำไร ดู bottom line ดูรายได้ ดูอะไรก็ ก็ แต่มันก็ต้องดู แล้วก็ดูด้วยว่า เฮ้ย เงินพอแค่ไหนวะ เออ เราจะไปถึงขนาดไหน ถ้าเกิดอีนี่เข้ามาแล้วเรามีปัญหาหนักมากๆเนี่ย เงินมันจะไปได้อีกกี่เดือนอย่างไรนะคะ
แต่ทำงานแบบนี้แปลว่าเราแค่ระวังใช่ไหมครับ ไม่ต้องถึงขั้นระแวง มันไม่เป็นอันทำอะไรเลยครับพี่แต้ว ถ้าเรามานั่งระแวงกัน
ระแวงถึง certain limit
อืม
อ่ะ เรางี้ดีกว่า ถ้าระมัดระวังมันควรอยู่แล้ว แล้วก็ระแวงได้ถึง certain limit แต่ไม่ได้หมายถึงว่าระแวงจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้แบบ
อืมกลัวไปหมดเลยครับ
เอ่อ เกิดอาการแพนิคไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ไม่ได้ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ก็ อ่ะ ถือว่าเราได้เล่าพูดคุยเนาะแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ
ครับ
SME นะคะ สำหรับ อี พี ที่สามของ SME Decode ในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ